ตอนนี้คุณหนึ่งก็อยู่ที่คลองแม่ข่าแล้วนะครับ บรรยากาศ มัน มันดีมากๆนะทุกคน แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ใช่ แออัดมากนะครับ แบบมีมาเรื่อยๆอ่ะนะบรรยากาศสวยมากมีแสงสีด้วยนะ มุมนี้คือมุมแรกสะพานนะสะพานแม่ข่านะครับ สวยมาก เดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศข้างในกัน นะครับ ว่าจะมีมุมไหนบ้างอันไหนที่สวยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ไปครับ ถึงแล้วนะฮะคลองแม่แม่ข่านะครับ แม่ข่า โอ้โห ใช้ จมูกเป่านะฮะ โอ้โหนี่บรรยากาศครับทุกคน คลองแม่ข่า ในช่วงหกโมงครึ่งนะครับทุกคน นี่ฮะ เป็นนักท่องเที่ยวครับ โอ้ โอ้โห เดี๋ยวต้องไปดูแต่ละร้านแล้วนะครับทุกคน ตัวนี้มี แสง ดอกนะครับเนี่ย เดี๋ยวพาไปชมดูครับว่ามีอะไรขายบ้างนะ ผมว่าเป็นคลองที่แบบ อ่าเป็นคลองน้ำเสียนะ ปรับให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปบรรยากาศ นี่ อืมสวยจริงครับ นี่ฮะ เห็นบรรยากาศที่นะเห็นไหมฮะ อืม นี่ฮะเป็นป้ายเทศบาลเชียงใหม่นะครับ นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายมุมนี้นะเนี่ยเออสวยนะ เนี่ยถ่ายนะ เออ ทุกจุดก็จะมีน้ำพุแบบนี้นะครับ บำบัดน้ำเสียไปด้วยแล้วก็สวยด้วยนะฮะทุกคน ตอนนี้ผมเดินมาเรื่อยๆก็จะจะมี ร้านค้าตลอดสายเลยนะทุกคน มีมะพร้าวนะ สองข้างฝั่งครับ ถ่ายรูปสบายครับภาพบรรยากาศแบบนี้นะนักท่องเที่ยวก็ มาแบบ ไม่เยอะมากๆนะฮะ มีข้าวซอยด้วยนะตัวนี้มีข้าวซอยด้วย ค้าขาย อืมมีครัวริมคลอง โซนนู้น มีหมาล่าด้วยนะเนี่ย ห้องน้ำก็ไอ้โซนนี้ อืม มีนวดด้วยนะทางนู้นน่ะ มีสะพานตรงนู้นนะครับ น่าจะมียาวจนตรงกว่าไปตรงนู้นเลยแหละ มีนวดบริการตรงข้ามตรงนี้ อ๋อ แล้วก็มี ชุดชนเผ่าด้วยนะ นี่สะพานนี่สวยมากทุกคน ถ้ามีแสงแล้วพร้อมสวยมาก อืม เออสวยดีสวยดี ต้องถ่ายมุมนี้แหละ ตอนนี้แฟนกำลัง ไปยืนบนบนสะพานนะครับ กับลูกสาว ได้ถ่ายมุมนี้แหละ มุมนี้สวย สวยมากแหละ ถ่ายกว้างๆให้ดู สวยจริงๆครับมุมนี้ สวยจริงๆ มันเป็นแสง สีสันที่สวยแล้วกับบนสะพานมีแสง กับแสงสะท้อนกับสีอ่ะมันสวยมากๆทุกคน นี่ฮะ โอ้โหสวยมาก นี่ฮะทุกคน ไปต่อครับ มีสองช่วงนะ อ๋อ มีหมอดูดวงด้วย อ๋อ เป็น เป็นคลองถนนที่แบบ ขายของที่ชิลๆมากอะทุกคน น่าจะโซนท้ายๆแล้วนะครับ ถึงนู่นๆ คือแบบ ร้านค้าเนี่ยที่ที่บอก มีไม่มีไม่เยอะนะ มีแบบระยะห่างเป็น อ่าห้าเมตรสิบเมตรนะฮะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็เดินมาเรื่อยๆ แต่ถ้าช่วงแรกๆที่เราได้เห็นใน โลกโซเชียลนะที่ถ่าย ปีตอนแรกๆอ่ะ คนเยอะมากนะ แต่ผมว่าบรรยากาศแบบนี้แบบมันโอเคละดี คนจะไม่เยอะเกินไปนะฮะ แต่เขาห้ามตกปลาแล้วเนี่ย นี่ฮะ เขาขายเสื้อผ้าขายของกินต่างๆนะครับ ขายให้ดูเรื่อยๆนะ สวยดีนะมันมีแสง ไฟให้ดู ให้ลำทองเนี่ยมันเด่นสง่าแล้วก็สวยด้วยนะ แล้วถ่ายก็สวยด้วยนะทุกคน เนี่ย สวยฮะ ว่าแสงไฟกระทบดอกมัน สวยดี ตรงนี้ร้านอะไร วินเทจนะแนววินเทจ น่าน่าจะถึงสุดสะพานตรงนั้นนะฮะ มีขนมยายถวยด้วยฮะ ขนมครกยายถวย <laughs> ไปแล้ว ในสุดเราก็ เดินมาถึง จุดสุดท้ายแล้วนะครับ กับสะพานโค้งตรงนี้นะ อืม เฮ้ยนี่สวยเนี่ยฮะ โซนนี้ไม่ขายผลไม้นะฮะเนี่ย อ๋อ เนี่ยเราร้องเพลงด้วย โอ้ อืมเวลาญี่ปุ่นนะ โอ้ ถึงตรงกลางแล้วนะฮะ มีน้องๆร้องเพลงนะครับ
เลิกกัน
นี
กับค่วามรักที่ไม่มีวันจะได้ขอ
นี่น่าจะเป็นโซนเด็กๆในวาดภาพนะครับ ร้องเพลงเยอะด้วยมีวาดภาพด้วยนะ
เป็นเหมือนเงากระดาษ
น่ารักมากเลย
ลำบาก
นี่โซนนวดนะ เป็นโซนนวด ชิวๆนั่งนั่งชิวๆเนี่ย นี่ โอ้ ชิวมากมีดอกไม้ขายด้วย เนี่ย ในมองวิวนี่มันสวยดิ นี่ฮะรอบๆเลย
โอ้พี่เอาเกียงเลย
อันนี้สั่งข้าวจี่นะครับ โอ้โห
เอากี่อันใส่อันที่กลัวเนี่ย
ข้าวจี่
สาวัส
ซื้อกับข้าวกินนะ มีพริก พริกด้วยมี ปิ้งมีอะไรหลายอย่างนะ นี่คือพริก นะครับ ยัดไส้นะครับ
มันดึงไปยุงตรงนั้นเลย ไม่หาเราอ่ะ
นี่สั่งข้าวจี่นะครับกับพริกนะครับ นี่ เดี๋ยวชิมข้าวจี่ดู
ไปกินด้วย
ข้าวจี่
กินด้วย
นะฮะ อืมร้อน
กินด้วย
ลองกินพริกดูนะทุกคน
ไข่ป่านนี่จะรสชาติ ตายลูกตายลูกว่ะ
เกือบตก โอเคครับ นี่ครัวริมคลองนะครับทุกคน ใกล้ถึง ทางเข้าแล้วนะครับ อย่างที่บอกร้านชิวๆจริงๆ ตัวนี้เป็นเครื่องประดับนะครับ ถ้าต่างเที่ยวต่างชาตินี่มาเที่ยวเยอะมากเลยคน เออได้สลองด้วยนะสารดีคลองแม่ข่า โอ้ นี่ฮะ เออ เนี่ยป้ายทุกคนเทศบาลเชียงใหม่นะครับ สุดทางแล้วนะครับทุกคน ใครที่มีโอกาสนะครับ ก็มาลองมาเที่ยวมาชมบรรยากาศได้นะครับ แล้วมาถ่ายรูปสวยๆที่ คลองแม่ข่านะครับ ตรงนี้ได้นะครับ ผมว่า ได้อีกมุมหนึ่งอีกแนวหนึ่งที่สวยจริงๆนะครับ นะ อันนี้ก็ถือสุดท้ายแล้วนะครับ กับป้ายตรงนี้ นี่เป็นเครื่องดื่ม ในของแม่ข่า โอเคก็ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกมุมทุกอย่างอะไรตรงไหนนะฮะผมก็ถ่ายทุกมุมแล้วนะครับ ก็มาถ่ายมุมต่างๆได้ ถ่ายกับสะพานแม่ข่า ละแกงตรงนี้ได้นะครับ หรือมาถ่ายตรงมุม นี้ได้นะครับ ทุกมุมเลยนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับคลองแม่ข่านะครับ